โอเคครับผม อันนี้พาชมห้องนะฮะ One Plus Condo 19 2 นะฮะ ห้องนี้ จะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำนะครับผม นี่ห้องน้ำตรงกลางนะครับผม ห้องค่อนข้างกว้างนะฮะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง ห้องครัวกันก่อนนะฮะ นี่จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ แล้วก็ มีเคาน์เตอร์ครัวนะฮะ แล้วก็มี ตู้เย็นนะฮะ ไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องซักผ้านะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาดูห้องนอนตรงกลางนะครับ อันนี้จะประมาณ 3 ฟุตนะครับผม เป็นเตียงนอนเล็กนะฮะอยู่ตรงกลาง มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็มีแอร์ ให้ด้วยนะครับ แอร์ทั้งหมดมีประมาณ 3 ตัวนะครับ ห้องนอน 2 ตัว แล้วก็ตรงห้องโถง 1 ตัวนะฮะ แล้วพอด้านขวาก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ห้องนอนใหญ่ก็เตียงประมาณ 3 ฟุตครึ่งนะครับผม นะฮะ แล้วก็มีแอร์ข้างในตัวด้วยนะครับ ห้องนี้เป็นชั้น 2 นะฮะ ตรงข้ามก็จะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับผม ก็เดินไปได้นะครับผม นี่ก็เดินมาตรงนี้นะครับ ใกล้นิดเดียวฮะ อยู่ตรงนี้ต้นไม้บังนิดนึงนะ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสพร้อมนะครับ ครั้งละประมาณ 60 บาทนะครับ ราคาประมาณ 2 ปีที่แล้วฮะ แต่ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่า ปรับขึ้นหรือยังนะครับผม ทำเลใกล้เมืองนะฮะ ใกล้สนามบิน คนพักอาศัยก็จะเป็น แอร์โฮสเตส สจ๊วตนักบินนะครับ ซะส่วนใหญ่นะฮะ ไว้ทำงานนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สนใจยังไงก็ทักกันมาได้ครับ สวัสดีครับ